ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงศ์ตะวันเทคโนโลยี Channel EP นี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับคอร์สการฝึกอบรมของวงตะวันเทคโนโลยี เป็นคอร์สที่ 10 แล้วนะครับอันดับแรกให้เราเข้าเว็บไซต์ของวงตะวันเทคโนโลยี โดยการเปิดโปรแกรม Google Chrome พิมพ์ในช่อง address ด้านบน www.wtwtech.com Enter ก็จะเข้าสู่หน้าแรกของวงตะวันเทคโนโลยี ไปในส่วนของโมดูลทางซ้ายมือของเว็บไซต์นะครับ ให้เราไปคลิกที่ หลักสูตร การประยุกต์ใช้งานโซลาร์เซลล์ คลิกที่หลักสูตรนี้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วก็จะเข้าสู่รายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สการฝึกอบรม การออกแบบติดตั้งและประยุกต์ใช้งานโซลาร์เซลล์ อันนี้คือภาพตัวอย่างผลงานที่ทางทีมงานได้สอนคอร์สนี้นะครับ โดยหลักสูตรการออกแบบติดตั้งและประยุกต์ใช้งานโซลาร์เซลล์ใช้เวลาในการฝึกอบรม 12 ชั่วโมง 2 วันนะครับ ก็คือตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันละ 6 ชั่วโมง 2 วัน ปกติแล้วเราจะเปิดอบรมเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ปัจจุบันนี้สามารถเปิดฝึกอบรมได้ทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดแล้วแต่เพื่อนสมาชิกผู้สนใจหลักสูตรคอร์สนี้สามารถติดต่อสอบถามแล้วก็นัดวันเวลาฝึกอบรมได้ทันทีนะครับ โดยปกติแล้วค่าคอร์สนี้อยู่ที่ 5,900 บาท เราจะลดเหลือเพียง 3,900 บาทต่อคนนะครับ เนื้อหาของคอร์สนี้ประกอบไปด้วยความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับช่างติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ รู้จักกับพลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ผลิตพลังงานไฟฟ้าได้อย่างไร ส่วนประกอบในระบบโซลาร์เซลล์ การออกแบบระบบโซลาร์เซลล์ การติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ การประยุกต์ใช้งานโซลาร์เซลล์ แล้วก็จะมีการวัดและประเมินผล ในส่วนของภาคทฤษฎีก็จะมีการทดสอบภาคความรู้นะครับ แล้วก็ภาคปฏิบัติก็เราก็จะดูชิ้นงาน หรือตามแบบใบงานต่างๆ ที่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมได้ทำตามขั้นตอนของเรา ว่าสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ออกแบบประยุกต์ใช้งานโซลาร์เซลล์ได้มากน้อย 100% หรือไม่นะครับ ก็จะอยู่ภายใน 2 วันนี้นะครับ สิ่งที่ได้รับในการฝึกอบรมของคอร์สนี้ประกอบไปด้วย 1 ก็คือคู่มือประกอบการฝึกอบรม 1 เล่ม ฟรีอาหารกลางวันเราจะเลี้ยงเป็นข้าวกล่องนะครับ เนื่องจากค่าคอร์สเราไม่แพงนะครับ ก็เลยจะมีข้าวกล่องเลี้ยงนะครับ มีกาแฟเบรกเช้าบ่าย 2 มื้อนะครับ รับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป มีผู้สมัคร 1 คนเราก็สอนนะครับ ไม่จำกัดเพศและอายุ เปิดสอนทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุด สนใจสมัครเรียนวันไหนก็ได้นะครับ เพียงแต่แจ้งแอดมินก่อนล่วงหน้า 7 วันนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนโอนเงินสดเต็มจำนวน ก่อนล่วงหน้า 7 วันก็คือ 3,900 บาทนะครับ ก็คือราคาโปรโมชั่นแล้วนะครับ โอนไปที่พร้อมเพย์ 090-8883159 โอนแล้วไม่คืนทุกกรณีนะครับทั้งนั้นแล้วก่อนที่จะโอนจองเข้าฝึกอบรมคอร์สนี้นะครับให้มั่นใจเสียก่อนว่าจะ อบรมแน่นอนนะครับถ้าโอนแล้วเราจะไม่คืนให้ทุกกรณี เมื่อโอนเรียบร้อยแล้วก็โทรศัพท์แจ้งสถานะการโอนเงินไปที่ 090-888-3159 หรือจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่อาจารย์สมเจตโทร 090-888-3159 หรือ Line OA @dhi9707t นะครับเป็น Line Official ของวงตะวันเทคโนโลยีนะครับหรือจะมาสแกน QR Code ตรงนี้ก็ได้นะครับเป็น Line OA ของเรานะครับสแกนไปแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามพูดคุยรายละเอียดกับแอดมินได้เลยนะครับแจ้งหลักฐานการโอนเงินต่างๆไปอย่างแอดมินแล้วก็นัดวันเวลาฝึกอบรมได้นะครับโดยแจ้งรายละเอียดกับทางแอดมินหวังว่าเพื่อนสมาชิกและผู้สนใจสามารถ ได้รับความรู้นะครับเกี่ยวกับคอร์สนี้แล้วก็ นำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพได้ 100% แน่นอนครับ